หรือว่ายังหวั่นไหวที่อยากจะให้ปัญญาหรือกุศลเกิดก็คือยังไม่ใช่กล้า
แน่นอนค่ะ ยังขลาด ยังเป็นเราที่เขลาด้วย ทั้งขลาดทั้งเขลา
ที่ยังไม่มั่นคง
ค่ะ
ที่จะเข้าใจอย่างนี้จริงๆ
แล้วก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่เราด้วย ซับซ้อนหลายอย่างนะคะ ซึ่งจะต้องมีปัญญาที่สามารถที่จะเข้าถึง ลักษณะของความจริงในขณะนี้ซึ่งเป็นปกติ แต่ปกติไม่รู้ว่าขณะนี้ค่ะ มีโลภะกำลังติดข้องในสิ่งที่ปรากฏ ถ้าไม่ปรากฏจะมีโลภะติดข้องในสิ่งนั้นไหม เพราะไม่ปรากฏ แต่เมื่อใดที่อะไรก็ตามปรากฏนะคะ รู้หรือเปล่าว่าติดข้อง ตั้งแต่อย่างบางเบาจนกระทั่งมากมาย ทั้งหมดบังคับบัญชาไม่ได้นะคะ แต่ปัญญาสามารถที่จะเข้าใจถูกว่าไม่ใช่เราค่ะ เดือดร้อนอะไรก็เป็นธรรมะ เป็นธาตุชนิดหนึ่ง มีปัจจัยก็ต้องเกิดจนกว่าปัญญามีกำลัง ที่จะเห็นโทษนะคะ ที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราตามลำดับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะละโลภะโดยปัญญาไม่เกิด ไม่มีทางค่ะ เพราะโลภะฉลาดแต่ไม่ใช่ปัญญา ฉลาดในการล่อนะคะ เป็นอามิตร อยากไม่มีโลภะก็ได้ ทำไปเถอะ แต่ก็ต้องมี เพราะขณะนั้นคืออยากไม่มี
กราบท่านอาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นพระธรรมเนี่ยเพื่อ สอน อย่างละเอียดที่จะให้เห็นถึงเล่ห์กลของโลภะ จากการฟังพระธรรมก่อน ถึงจะ
ค่ะ
เจริญต่อไปได้
แล้วก็รู้ว่าธรรมะต้องเป็นปกติ เพราะเกิดแล้ว ผิดปกตินิดเดียวนะคะ ความเป็นตัวตนทำให้ผิดปกติ โลภะที่ต้องการให้ผิดปกติเกิดแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าเป็นโลภะที่ลวงให้ไปทำ สิ่งซึ่งไม่สามารถจะ เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องได้ เพราะทำด้วยโลภะ
กราบท่านอาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนขึ้นอีกว่า ปัญญาที่จะเป็นญาณจริยาเนี่ยต้องเข้าใจในความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตนอย่างชัดเจน จะไม่เหมือนกับ แม้เป็นปัญญานะฮะที่เห็นโทษของการติดในรูปทั้งปวงเนี่ยแล้วอบรมเจริญอรูปฌานซึ่งแนบแน่นมากเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้าใจในความไม่ใช่เราได้ จึงไม่ใช่ปัญญาที่ เป็นไปที่จะเห็นในความเป็นธรรมะจริงๆ
กว่าจะรู้ว่าการเข้าถึงลักษณะของธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตนนะคะ เพียงสักว่า เพราะรู้ว่าสภาพธรรมะ เกิดแล้วดับแล้ว
ท่านอาจารย์ครับอย่างนั้นบุคคลที่ ยังไม่เข้าใจความเป็นธรรมะเนี่ยนะครับแล้ว มีอัธยาศัยที่จะอบรมเจริญ อรูปฌานเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ใช่ผู้กล้าจริงๆในพระศาสนา
ค่ะ มีคนมากมายก่อนการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่ไม่ชอบโลภะรังเกียจโลภะหาวิธีไม่มีโลภะต่างๆนานาด้วยปัญญาระดับขั้นต่างๆนะคะจนสามารถสงบจากความติดข้องในรูป แล้วก็มีกำลังถึงกับเกิดเป็นอรูปพรหม ก็ยังต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้เพราะอนุสัยกิเลสยังเต็ม
เพิ่งฟัง รายการวิทยุตรงนี้ที่ท่านอาจารย์ยกข้อความมาว่า มีท่านที่ท่านอยู่ มาจากพรหมโลกนะฮะแล้วก็มาเกิดเป็นโอรสพระราชาก็ไม่มีความก็ขัดเกลาความหรือ ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสมา แต่พอพระราชบิดาเนี่ยฮะให้มีความยินดีพยายามให้มีความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสในที่สุดท่านก็พอใจ นะฮะแล้วก็ติดข้องอย่างมากกับหญิงที่จะมาเป็นชายาของท่าน
ค่ะ
จนกระทั่งหญิงนั้นตายก็เศร้าโศกมากนะท่านอาจารย์ ก็เห็นถึงว่า
เพราะฉะนั้นไปเกิดเป็นรูปพรหมตั้งนาน
เป็นปัญญา ตั้งนาน
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกิเลสเลย เพราะเหตุว่าไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นจะไปอยู่ในภพไหนนะคะไม่ว่าในสวรรค์ อายุยืนยาวกว่าในมนุษย์ รูปประพรหมอรูปประพรหมนะคะก็ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้เพราะว่ามีกิเลสซึ่งอยู่ในจิตยังไม่ได้ออกไปจากจิตยังไม่ได้ดับด้วยปัญญา